ผลข้างเคียงของการหาเสียงเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์กับคามาลาแฮร์ริสเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะสำหรับคนในวงการสื่อ และผู้เสพสื่อ วอชิงตันโพสต์ กลายเป็นข่าวฮือฮาในวันสองวันที่ผ่านมาครับ เพราะว่าเจ้าของ คือเจฟฟ์ เบซอส เจ้าของคนนี้คือ อภิมหาเศรษฐี เจ้าของ Amazon เจ้าของ Blue Origin อยู่ดีๆประกาศและเป็นครั้งแรกกระมังครับตั้งแต่ซื้อ วอชิงตันโพสต์ มา สิบเอ็ด ปีแล้ว ที่เขียนบทความลงใน วอชิงตันโพสต์ เอง แล้วประกาศว่า จะเลิกประเพณีดั้งเดิมของสื่อสหรัฐ ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นแต่ละสื่อจะประกาศว่าจะสนับสนุน แคนดิเดตประธานาธิบดีคนไหน ที่เขาเรียกว่า endorse endorse ไม่ใช่ support แต่ endorse แปลว่า เห็นพ้อง สนับสนุน ไม่ถึงกับเชียร์เต็มที่แต่เห็นว่าถ้าให้เลือก เราคิดว่า แคนดิเดตคนนี้น่าจะเป็นประธานาธิบดีได้ดีกว่าด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ตึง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  เป็นประเพณีมาตลอดครับสื่อดังๆเนี่ย New York Times Washington Post แอล เอ Times ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ทุกคนก็จะนั่งอ่านแล้วก็บอกอ่า สื่อนี้ เห็นว่าควรจะเป็นคนนี้ แต่ เจฟฟ์ เบซอสบอกเลิกเถอะ เพราะประเพณีนี้นี่มันยิ่งตอกย้ำ ถึงการที่ประชาชน ไม่ไว้วางใจสื่อมากขึ้นทุกวัน เจฟฟ์ เบซอสเขียนเลยครับและความจริงขึ้นพาดหัวเลยนะครับ ว่า the hard truth คือความจริงที่เราไม่อยากจะฟัง ก็คือ คนอเมริกันไว้วางใจสื่อน้อยลงทุกวัน แล้วในบทความนี้เจฟฟ์ เบซอสก็อ้างถึงผลสำรวจ ความคิดเห็นประชาชนว่าเชื่อไม่เชื่ออาชีพอะไรมากกว่าใคร ก่อนหน้านี้สื่อเนี่ยความน่าไว้วางใจในสายตาประชาชนอยู่เหนือ สภาคองเกรสหรือสสสวเนี่ยนิดหนึ่งแต่ล่าสุดปรากฏว่าเจฟฟ์ เบซอสบอกเห็นไหม ว่าสื่อตกอันดับต่ำกว่า ความน่าไว้วางใจของสภาคองเกรสแล้วเราแย่แล้ว และถ้าหากเรายังมีประเพณีของการประกาศสนับสนุนแคนดิเดตนายกประธานาธิบดีนะครับคนใดคนหนึ่งเนี่ย เราจะยิ่งถูกมองว่าเรามีอคติต่อการเมืองซึ่ง ไม่เป็นผลดี และถึงแม้ว่าสื่อจะออกมาประกาศสนับสนุนแคนดิเดตคนไหน ก็ไม่ได้ทำให้มี อำนาจอิทธิพลน้าวโน้มคนอเมริกันอีกต่อไปแล้ว ดังนั้น จึงออกมาบอกเรายุติ ประเพณีนี้เสีย ซึ่งก็ทำให้เกิดปฏิกิริยาภายใน วอชิงตันโพสต์ เอง และแม้กระทั่งอดีตบรรณาธิการบริหารของ วอชิงตันโพสต์ ออกมาวิจารณ์ว่า เฮ้ย อย่างนี้เจฟ เบซอสนี่โดนโดนัลด์ทรัมป์กดดันนี่ อาจจะเป็นเพราะว่าเจฟ เบซอสเป็นนักธุรกิจ บริษัทของเจฟ เบซอส อเมซอนก็ดี Blue Origin ก็ดี ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาที่จะได้สัญญาจากรัฐบาลทั้งนั้น Blue Origin นี่คือบริษัทอวกาศของเจฟ เบซอสที่แข่งกับอีลอน มัสก์ SpaceX นี่แหละ ก็ถูกวิจารณ์ ซึ่งเจฟ เบซอสก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวใดๆเลย ตัวเขาเองไม่มีการติดต่อไปมาหาสู่กับโดนัลด์ทรัมป์ โดนัลด์ทรัมป์ถึงแม้จะเคยกดดัน วอชิงตันโพสต์ ในแง่ข่าวในแง่บทวิเคราะห์ แต่เจฟ เบซอสยืนยันว่า สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาที่ผมเป็นเจ้าของ วอชิงตันโพสต์ นั้นไม่เคยแทรกแซงถามทุกคนในกองบรรณาธิการได้ แต่ปรากฏว่ามีคอลัมนิสต์จำนวนหนึ่งใน วอชิงตันโพสต์ แล้วก็มีนักข่าวจำนวนหนึ่งออกมาแสดงความไม่พอใจ บางคนถึงขั้นลาออกก็มีนะครับ แต่สิ่งที่มันเป็นประเพณีนี้มาตลอดเนี่ย เขาพยายามรักษาความเป็นอิสระของคนทำสื่อจากเจ้าของสื่อ นั่นก็คือว่าคำ endorsement หรือคำประกาศสนับสนุนแคนดิเดตประธานาธิบดีคนใดคนหนึ่งของสื่อทั้งหลายเนี่ยจะเขียนโดยหรือตัดสินโดยผู้บริหาร ซึ่งอาจจะหมายรวมถึงเจ้าของและฝ่ายบริหารเท่านั้น แต่จะไม่เกี่ยวกับฝ่ายกองบรรณาธิการ ซึ่งทำหน้าที่รายงานข่าววิเคราะห์ข่าวอย่างเป็นอิสระ แปลว่าถึงแม้ว่าเจ้าของสื่อผู้บริหารสื่อนั้นๆจะประกาศสนับสนุนใคร ก็ไม่ได้แปลว่านักข่าวนักวิเคราะห์คอลัมนิสต์ของสื่อนั้นๆจะต้องเป็นไปตามนั้น เขาแยกกันอย่างชัดเจน ซึ่งข้อนี้ในทางปฏิบัติก็เป็นเช่นนั้นจริง โดยเฉพาะสำหรับสื่อที่มีชื่อเสียงว่าเป็นอิสระ อย่าง Washington Post New York Times Los Angeles Times เขาต้องปกปักรักษาจุดยืนนี้มิฉะนั้นความน่าเชื่อถือในสายตาคนอ่านคนติดตามก็จะบอกว่าโอ้อย่างนี้นายทุนคุณเจ้าของคุณไปเชื่อมต่อกับนักการเมืองคุณก็ประกาศอย่างนี้สิ คนที่จะมีปัญหาที่เป็นเจ้าพ่อสื่อของวงการสหรัฐเนี่ยบางคนก็อาจจะโดนมองอย่างนั้น แต่ว่าสำหรับ Washington Post เนี่ยประวัติเขามีว่าเขาเคยเปิดโปงเรื่อง Watergate จนทำให้ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันต้องลาออก ความภาคภูมิใจของ Washington Post คือเป็นอิสระไม่กลัวแรงกดดันจากการเมือง เพราะตอนนั้นนิกสันเป็นประธานาธิบดีเนี่ยแล้วเจ้าของคือเกรแฮมเนี่ย ที่ มีทั้งทีวีและมีธุรกิจอื่นๆ ถูกนิกสันข่มขู่ ว่าถ้าวอชิงตันโพสต์ขุดคุยเรื่องวอเตอร์เกตต่อ ข้อสัญญาทั้งหลายที่รัฐบาลให้กับการทำทีวีและธุรกิจอื่นๆของตระกูลเกรแฮมเนี่ยจะโดนยกเลิก แต่ เกรแฮมเธอก็ตัดสินใจ ที่บอกว่า no ฉันตัดสินใจให้เขาตีพิมพ์การเปิดโปง วอเตอร์เกตต่อจนกระทั่งมีผลว่านิกสันอยู่ไม่ได้ นี่เป็นตัวอย่างซึ่งตอนนี้เราต้องดู ว่า ผลจากการที่เจฟ เบซอสประกาศจุดยืนเรื่องนี้ และวอชิงตันโพสต์ซึ่งมีประวัติว่า สนับสนุนฝ่ายเดโมแครตแน่คือถ้าวอชิงตันโพสต์ประกาศ endorse เนี่ยมันคือคามาลาแฮร์ริสไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์แน่นอน จึงเกิดข้อสงสัยว่าอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม ที่เจฟ เบซอสยอมแรงกดดันจาก โดนัลด์ทรัมป์ เจฟ เบซอสยืนยันว่าไม่มีไม่มีแรงกดดันใดๆที่ตัดสินใจอย่างนี้ก็เป็นเพราะความ ถูกต้องและการรักษาไว้ซึ่งความน่าไว้วางใจของสื่อต่อสาธารณชนอยู่ที่ใครจะมองอย่างไรเห็นต่างกันแน่นอนแต่ขณะเดียวกัน มันสะท้อนว่าเลือกตั้งอเมริกาครั้งนี้มีผลข้างเคียงต่อทุกวงการจริงๆครับ